ก้ามปู ถุงนี่ 2 กิโลนะคะ โลละ 70 โครน นี่ค่ะ ก้ามปูใหญ่ๆ เลยเจ้า แบบนี้เลย ก้ามปูดำ ก้ามปูม้า อันนี้ 2 กิโลนะ ใหญ่ๆ แบบนี้เลย สดๆ เจ้า 2 กิโล สมศรีกะจะอบเอาเนาะ เพราะว่าตำน้ำจิ้มรอนานแล้ว ก้ามใหญ่ๆ แบบนี้เลย ใครสนใจก็รอบหน้า แต่ไม่รู้ว่ารอบหน้าเขาจะมีอะไรเนาะ เป็นอาหารทะเลนะคะ แบบสดๆ เอามาส่งถึงบ้านจ้า อันนี้กั้ง สมศรีจะไว้ทำให้จาขอบ เขาเอาหัวออกนะ กั้งอันนี้ก็แบบสดนะ สมศรีเทให้ดู เขาจะเอาไปทำอะไรกินดีกั้ง โอ้ มันเยอะนะเนี่ย กิโลหนึ่ง อันนี้ แต่ตัวมันไม่ใหญ่ อันนี้ 120 นะคะ โลละ 120 เจ้าเนี่ย 120 โครน นี่นะคะ ถุงเนี่ย อันเนี้ย 120 โครน สมศรีกะจะเอาไว้ทำให้จาขอบ แต่อันนี้ปู ก็จะอบ กินกับเพื่อนสาว นานแล้วไม่ได้เจอเพื่อนสาวหลายวันแล้ว จักรยานไม่ดีเนาะ รอเพื่อนสาวกลับมาสักอย่าง สมศรีนึ่งปู ปลาหมึกย่าง รอมาทั้งวันกว่าเขาจะมา น้องตี้ฮู้จักกั๋นนี่แหละ เขาเอาก้ามปูมาขาย กับกั้ง ก็เลยจ้วยเขาซื้อ มันของสดดี ก้ามปู มันสิอบอยู่ รอเปื้อนสาวมาสักเตื้อ นี่อย่างนั้น พอบ่าย 3 อะ เขาบอกเขาจะมาส่ง 11 โมง พอดีมันไปส่งนอกเมืองก่อน ไอ้น้องคนที่รู้จักอะ หิว ตอนแรกก็กลัวเขามา ก็เลยเอาปลาหมึกเอามาย่าง นี่เปื้อนสาวเดินมาว่าจักรยานสมศรีมันดีอะ มา